แล้วคนข้างๆเคยตกหลุมรักกันบ้างไหมคะ
เฮ้ย
ยังไงดีคะ เราฟังอยู่ค่ะ
เฮ้ย
น้องจะมาเอาลายเซ็นพี่ น้องมีอะไรมาแลกคะ
ได้นี่ไง อุ้ยอร่อย เตรียมเลยพี่นาต้องกินผักซีอิ๊วแสนอร่อย อืมพี่อร่อย
เออ
Get lucky baby boy ไอ้เต้าความรักอยากจะเข้าไปยุ่ง
พวกคุณยังอยู่ปีหนึ่งและยังไม่ได้รับรุ่น พวกคุณต้องใช้คำว่าเป็นว่าที่ อี หกเจ็ด ไปจนกว่าจะได้รับรุ่น ทราบ ทราบ ฉันชื่อเกียวซ่า นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่สอง อันนี้คือการแนะนำตัวในฐานะที่เราอยู่ปีสองและได้รุ่นมาแล้ว
เฮดว้ากันเหรอ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยักใยค่ะ มาจากรายการ POPNEWSUncut ขอแนะนำตัวในฐานะพิธีกร ขอให้น้องๆทุกคนเงียบด้วยค่ะ
กลัวแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้มอยู่ไหมคะ
เข้มอยู่ค่ะ เข้มมาก
พอจะเป็นพี่เกียวซ่าได้ไหมคะ
โอ้ยได้อยู่แล้วค่ะ พี่เกียวนี่ชิดขวาเลย
ทีน้องมะนาวเริ่มสับสนแล้วต้องจีบใคร
โอ้
แนะนำตัวกันก่อน
สวัสดีค่ะ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
พี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ย
นะคะ อันดาค่ะรับบทเป็นน้องมะนาวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเฟชชี่ปีหนึ่ง
และแสนแพรวพราว
อ่า
ลูกแก้วค่ะรับบทเป็นพี่เกียวซ่าเฮดวักสุดโหดค่ะ
เกียว วันนี้เฮดว่าห้ามโดดนะเว้ย
เฮดว้ากันเหรอ
ทำไมไม่ติดกระดุมคะ
เออก่อนอื่นเลยเราต้องถามก่อนเลยว่าระหว่างเราสองคนความสนิทสนมนี่ขนาดไหน
คือก่อนอื่นต้องบอกว่าเราเป็นคอสมอสเป็นเกิร์ลกรุ๊ปด้วยกันมา ตอนแข่งเป็นรายการ Survival ก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่ week แรกเลยค่ะ
ใช่ก็จะเป็นแบบช่วยเหลือกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
สนิทแน่นะ
เฮ้ย
เราทีมเดียวกัน
สนิทอาจจะไม่รู้
สนิท
ก่อนอื่นเลยเอางี้เดี๋ยวเราให้เล่นเกมเดาใจอีกฝ่ายหนึ่ง
อ่า
จะได้รู้ว่าสนิทจริงเนี่ยเขาต้องรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งชอบอะไร
เฮ้ย
ชอบกินอะไร เครื่องดื่มที่เขาชอบคืออะไร และอาหารจานด่วนละกันจานด่วนที่เขาชอบคืออะไร
ได้ค่ะ
แก้ว
ขอบคุณค่ะ
อะไรอะไร
ได้ค่ะ
แก้ว
มาแบบ
เดี๋ยวตอนโชว์อ่ะเราจะให้คนหนึงปิดตาแล้วเราโชว์นะ
โอ้ยได้ค่ะ
ว่าเพื่อนเราทายว่าเพื่อนเราชอบอะไร
เครื่องดื่มกับอาหาร
ไม่ใช่เพื่อนสินะ
ค่ะ
ความความมั่นใจของเรากี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อเรื่องความรู้ใจมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะ
เอ
ให้
ติดอย่างเดียวค่ะลายมือค่ะ
อ ไม่เป็นไรค่ะเรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อืม
โอ้ยหนูก็มั่นใจมากอยู่ค่ะ
อ่ะทั้งคู่มั่นใจพูดเลยพูดเลยใครจะปิดตาก่อน
อ่ะพี่บีก่อนก็ได้
อ่ะ
อ่ะโชว์นะคะ
หนึ่งสองสามชุบ
ลูกแก้วโชว์นะคะ โอเค งั้นสลับลูกแก้วปิดตา แล้วก็อันดาโชว์ค่ะ โอเคนะ มั่นใจหน่อยว่าที่เราทายถูกเออ
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นั่นแน่
อ่า ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาคุยกันเล็กๆน้อยๆต้องถามก่อนเลยว่าเพิ่งจบพี่ว้ากไปเนอะเออ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มันเหมือนผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ
จริงค่ะสิบ อี พี คือแบบกระพริบตาเดียวปุ๊บอ้าวจบแล้ว
ใช่คือแบบมีอีกร้อย อี พี เลยได้ไหมอะ
ร้อย อี พี ต้องมาแล้วนะคะ
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะเรื่องราวเรากว่าจะลงเอยกันได้นี่ก็ปั่น
เหมือนเราเห็นตัวละครโตไปพร้อมกับพวกเราด้วยค่ะ
จริง
ซึ่งเรื่องนี้มันก็ เป็นความรักในวัยมหาลัยที่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์แบบแอบเพื่อนรักเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนน่าจะรู้สึก
ใช่ อิน
เติบโตและอินไปพร้อม่
ใช
กับพวกเรา
ซีนแรกที่เราจำได้เลยที่แบบต้องเข้าซีนเนี่ยเป็นยังไงเล่าให้ฟังได้ไหมเห็นบอกว่ามีเรื่องราวด้วยตรงนั้น
character ของตัวมะนาวเนี่ยพี่ผู้กำกับจะบอกว่าเหมือนหนูก็คือขี้เล่นแล้วก็แบบว่าหยอดบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็นิดนึงกับเหมือนหมาโกลเด้นนะคะหนูก็จะ
อื ม
อ๋อ
โดนเรียกว่าแบบเด่นเด่นอะไรอย่างนี้
อ๋อคือเด้นเด้นนี่คือมาจากหมาโกลเด้นอ๋อ
อืม อ่
ใช่ค่ะ
ขอท่าหมาโกลเด้นหนึ่งรอบได้ไหม
า
เอ้ยตอนนั้นพี่ทำไง
หูพับ หูพับด้วย
ใช่ก็ถ้าถามหนูว่ามันยากตรงไหนหนูรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องการที่เขาแบบเหมือนนอกกาย
อืม
แบบตอนแรกที่หนูจะต้องเล่นหนูก็จะแบบเอ้ย
อืม
ไม่
เออไม่น่าเออ
ถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พอแบบเล่นจริงๆก็รู้สึกว่า ได้เข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้นค่ะแบบบางทีเขามีเรื่องราวที่เราไม่รู้หรือแบบมี background story อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบพยายามจะไม่จัดคนอื่นในชีวิตจริงด้วยค่ะ
อื ม
ก็ ส่วนสีแรกที่เข้าเราก็ตึงอยู่ค่ะเพราะว่าตื่นเต้นแต่ว่าหนูเข้าแล้วแบบกล้องปุ๊บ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 เราก็แบบ plan มาในหัวแล้วว่าเราจะเล่นแบบนี้มันน่าต้องเป็นคนแบบนี้แบบนั้น
อืม
แต่พอเอาจริงๆคือหนูพอหนูคิดเยอะแบบมันเลยแบบเกรงอะค่ะ
ห้าสี่สามปุ๊บ
หนูหนูพยายามเอ้ยหนูเป็นหินเลย
แข็ง
ไม่ใช่เล่นเป็นธรรมชาติที่ผู้กำกับก็เลยมาเดินมาบอกหนูว่าแบบเออเราไม่ต้องคิดอะไรเลยเพราะว่า
อืม
สิ่งที่หนูเป็นมันค่อนข้างแบบ relate กับมะนาวที่แบบขี้เล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะก็เลยหลังจากนั้นหนูก็เลยปล่อยจอย
เออ
ก็คือเป็นแบบมะนาวแบบมะนาว
ใช่ หนูก็ improvise ของหนูเลยอะหนูอยากเล่นอย่างนี้หนูก็จะเล่นอย่างนี้
อื
ถ้าพี่เขาบอกให้เปลี่ยนก็ค่อยเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ทางเราก็ได้รับบทหนักอยู่ค่ะเป็น
เออ
พี่เฮดวากเกียวซาทุกคนน่าจะเคยเห็นพี่วากแบบผู้ชาย
อ่า
แต่เราค่ะ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปไอดอลผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะคะก็เลยจะเป็นพี่วากก็ตอนแรกหนักใจอยู่ค่ะคือดีใจมากๆแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะทำให้มันเหมือนแบบเป็นเฮดวากได้ยังไงเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีประสบการณ์ด้วย
อืม
แต่ว่าก็ดุเต็มที่นะคะผลสรุปแฟนๆบอกว่า
เหมือนแมว
เหมือนแมวขู่ฟอดฟอดเลยค่ะ
หนูอ่ะรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยกลัวตอนเขาว้ากแต่ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูชอบน่าจะเป็นซีนที่แบบแล้วน้องมีอะไรมาแลกอะไรเงี้ย พี่เกียวซ่าคะ ขอลายเซ็นพี่ได้ไหมคะ
ขอกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ มันต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยปะ อ่า
ก็จะแบบมีความแบบเอ้ยฉันก็ฉันก็มีอำนาจอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่าจะมีความแบบท้าทายค่ะ
ใช่
น้องจะมาเอาลายเซ็นพี่ น้องมีอะไรมันแลกคะ
มีตัวกับใจค่ะ
น้องมะนาว เพื่อนเล่นเหรอคะ
กับเป็นได้มากกว่าเพื่อนนะเอ้
เออเขาเป็นได้มากกว่าเพื่อนนะหรือยัง
ย
บทยาวมากเลยนะคะ <laughs> แล้วตอนท่องบทตอนพูดก็คือต้องแบบหน้าตาฉันมั่นใจฉันเอา
เออจ
ฉันจำมา
อยู่
ำจำได้
แล้ว
ฉันจำได้จ้องตาทุกคนเลยแต่ในหัวคือบรรทัดหนึ่งบรรทัดสองบรรทัดสาม
หมดเลย คือหน้าเพื่อนเป็นไอ้นี่แล้วนะ
เป็นบท
เป็นบทอะ
ใช่ค่ะยากมากแต่ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะแล้วก็เอ็นดูแทนที่จะไม่ชอบพี่ว้ากลายว่าเอ็นดูเหมียวเหมียวตัวนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่
เราเล่นเรื่องแบบความรักนิดนึงเคยตกหลุมรักใครไหมในชีวิตจริง
อุ้ย
คือเขา
ลุ้นเลยเนี่ยแบบโหแบบ
มันเยอะเกินเขานับไม่ไหวโอ้โห
โอ้
ยืมมือหน่อย
ยยืมนิ้วไหมทำไม
ตอนเล่
ยืมนับไหม
น ถ้าตกหลุมรักในแบบ
เออ
อย่างนั้นอาจจะไม่ค่อย relate เท่าไหร่ค่ะแต่น่าจะแบบว่าถ้าแบบศิลปินที่ชอบอะไรเงี้ยหนูมีค่ะแบบ
อื ม
แล้วคนข้างๆเคยตกหลุมรักกันบ้างไหมคะ
เฮ้ย
ยังไงดีคะ
เอ้ยเขาทัดหัวยังไงดีคะ
ยังไงดีคะรอฟัง
เอายังไงดีคะ
เออเขาลองฟังอยู่
รอฟังอยู่ค่ะ
เอ้ย
<laughs> ระดับพี่เกียวซ่าก็ต้องรอให้น้องเขาตอบก่อนละค่ะ
เออ
เอาแล้วระดับลูกแก้วอะค่ะ
ก็ต้องรอให้พี่ตอบก่อนละกันค่ะ
เอ้ย
อ่ะแล้วฉาก love scene ก็ไม่เบานะเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> moment ครั้งแรกคือจริงๆเราก็มีทำการบ้านมีเวิร์กช็อปอะไรมาค่ะแต่ว่าพออยู่หน้ากล้องหน้างานจริงอะค่ะมันไม่เหมือนกับที่เราแบบเตรียมไว้
ใช่ค่ะ ใช่
มันมีมุมกล้องมีแสงมีการแบบจับผม
ต้องปัดผมสีแรกก็เลยจะเหมือนเป็นการฝึกซ้อม
กี่ take กี่ take กี่ take
หลายอยู่ค่ะถ้าหนูจูบไม่เป็น
<laughs> ก็หลายอยู่ค่ะ
หลายอยู่ค่ะ
อุ้ยเขาบอกเขาจุ๊บไม่เป็นค่ะ
ใช่ค่ะหนูว่า มือใหม่
แล้วซีนประทับใจแบบ
<laughs>
ลูกพงลูกผมเขาทำกันยังไงแบบเออต้องลูบกี่รอบอะไรยังไง ลองดูได้ไหมแบบเขาลูบยังไงเขาแบบลูบแบบ
เออ
ความจริงก็
เอ็น อ่า
อ่า ของหนูก็จะเป็นรูปแบบ
อ่ะ
แบบปาดด้วยค่ะ อย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเราขอแอบกระซิบตอนนี้ความมั่นใจเท่าไหร่จากตอนแรกที่แบบเราเดาใจเพื่อนตอนนี้มั่นใจเหมือนเดิมไหม
เอ๊ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ตื่นเต้นอ่ะ ฉันตื่นเต้นแทนอ่ะ ทีละคนนะ
ค่ะ
ลูกแก้วอ่ะ อันดับอันดับค่ะ
อุ้ย ไม่บอก
<laughs>
อ่ะตาอันดา
หนูพลิกนะคะ
ใช่หนูพลิกหนูลืมตาได้
ไม่ใช่เหรอคะ
เฮ้ยพี่อันดา
อุ้ย ติด
คืออะไรพี่อันดา
ลืมตาได้ฉันไม่บอก
อ้าว
ตึงตึง
ติง
ตึงมี sound effect ให้ตัวเองตึงตึง
ถั่ว
ถูก
ถูกไหมคะชูป้ายพร้อมไปเลยค่ะ
ติง
เราทายว่าเขาอยาก
อเมริกาโน่กับซุกี้แห้งค่ะ
เออ
ส่วนหนูไทยว่าโกโก้หวานน้อยกับผัดซีอิ๊วค่ะ
ถูกไหมคะ
ผัดซีอิ๊วมัง
ถูกค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์รู้ใจค่ะต้องถามก่อนเลยว่าทำไมเราถึงชอบเมนูนี้และทำไมถึงเลือกเมนูนี้ให้เขาค่ะ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเห็นน้องสั่งบ่อยมากยิ่งตอนไปทำงานด้วยกันนี้หนูเห็นน้องสั่งเมนูนี้ประจำเลยค่ะต้องเป็นแบบเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วมัง
คือหนูเป็นคนที่ถ้าสมมติชอบกินอะไรช่วงหนึ่งก็จะกินอย่างนั้นซ้ำๆค่ะแล้วก็ เลือกเมนูเส้นเพราะว่ารู้สึกว่าเคี้ยวง่ายกินง่ายดี ใช่ส่วนเมนูมังคือหนูแบบไปแบบฟังรณรงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าแบบ ไม่ได้แบบ อยากกินมากๆก็จะ
ก็จะไม่
อายเป็นมังละกันมื้อนี้
อืม
หนูก็เห็นพี่กินประจำเลยเหมือนกันคือเป็นร้านไหนคือคนนี้จะสั่งเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วคนนี้ก็จะสั่งสุกี
ใช่ สุกี้แห้ง
้
จริงเหรอคือเราสั่งแบบนี้กันตลอด
อืม
อ๋อใช่ค่ะคือหนูก็เป็น
ใช่ค่ะ
เออ
ประเภทแบบว่าถ้ากินอะไรก็จะกินซ้ำๆเหมือนกันค่ะแบบ พอชอบอะไรช่วงหนึ่งหนูก็จะแบบซ้ำ
เฮ้ย
เหมือนกันเวอร์
เฮ้ย
ๆเฮ้ย
เหมือนกันเวอร์เลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชาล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 า
เราอยากจะป้อนเมนูเราหรือเราอยากจะป้อนเมนูเขาใครก่อนก็ได้
ยังไงดีพี่อันดาพี่อันดาเริ่มก่อน
เราอยากจะให้เขาลองชิมแบบในรสชาติของเราก็ได้นะ
ได้หนูจะ อยากให้น้องลองชิมรสชาติของหนู
อืม
เอา
แต่ปกติพี่อันดาเขาเป็นคนที่แบบกิน healthy นะคะ
หนูชอบกินจืดๆนิดนึงค่ะ
อ๋อ
นี่
แต่น้องก็ชอบกินจืดไม่ใช่หรอ
ใช่หนูไม่ค่อยปรุง
โอ้พี่นะก็ไม่ค่อยปรุงเหมือนกัน
อ๋อไม่ค่อยปรุงเหมือน
อืม
อุ้ยก็กินคล้ายๆกันอยู่นะแสดงว่า
เพราะว่าถ้าหนูปรุงปุ๊บไม่อร่อยเลย
อ้าว คนละเหตุผลแล้วล่ะ
ได้ หนึ่งนะ อุ้ยระหว่างนี้ เตรียมเลยเหรอเตรียมเลยพี่อันดาต้องกินผัดซีอิ๊วแสนอร่อย
อ่ะ
แต่สาย healthy ต้องมีผักด้วยนะ
ต้องมีผักด้วย
อ๋อ
เออ
อื
รสชาติของพี่อร่อยไหม
ม
อ๋อ
เออ
อืม
สุด
เป็นไงพอได้ลองแบบ สุกี้แห้ง
ต้องบอกว่าอาหารระเบียงแซ่บอร่อยทุกจานแต่ไม่รู้ทำไมวันนี้
ๆจริงค่ะ อร่อยเป็นพิเศษเหรอ
สุกี้มันอร่อยพิเศษนะคะ
เพราะคนป้อนค่ะ เออ
สงสัยต้องมากินระเบียงแซ่บก่อนดานหรือเปล่า เออ
น้ำพี่อันดาลองนี่ค่ะ
ได้
แล้วบอกว่าอร่อยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ยยังไม่ทันกินก็อร่อยแล้ว
ใช่
โอ้ย
อ่ะ อืม
มันหวานกว่าปกติไหมคะ
รสนัวค่ะ
นัว
เอาใจก่อน
อันนี้ไม่หวานนะคะ
เป็นไงคะ
เฮ้ยพี่เขาใส่น้ำตาลเพิ่มหรือเปล่าคะเนี่ยเราไม่แน่ใจแล้วอ่ะ
อื ม สดชื่น
โกโก้หวานน้อยค่ะแต่ตอนนี้น่าจะหวานร้อย
อ่า
ใช่ค่ะ
พี่อันดาคะ
หืม
ขยับซ้ายหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมอะคะ
ใจเราจะได้ตรงกัน
ลูกแก้วไม่ต้องขยับก็ได้เราใจตรงกันแล้ว
อ๋อ
เธอเขินฉันรู้
ไม่ค่ะเขินตัวเองหรือเปล่า
ก็เริ่มจะ
เขินตัวเองหรือเปล่าทำไมทำตัวอย่างนี้นะ ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะต่างกันไปแบบนี้เลย
อืม
กินไปเต้นไปแล้วก็ให้ร้องเพลงด้วยได้ไหมแบบครบรสเลย
โอ้ย ได้ค่ะ
ได้ค่ะงานถนัดเลยค่ะเรามัน
ชอบร้องเพลงเหรอคะ
ใส่โซ
ชอบร้องเพลง ชอบใช่ไหม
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 อันนี้ถามคนข้างๆนะคะ
เธอเขาโยนกันโบ๊ะมามาเลยอ่ะ ฉันทำตัวไม่ถูกแล้วอยากป้อนตอนไหนก็ป้อนได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
พร้อมนะ
You get lucky baby boy ไอ้เต้าความรักอยากจะเข้าไป
ยุ้ม
ขอขอต่อค่ะ
เจอคน
จน รัก
อย่าเก็บไว้
ฉันรู้เธอหวั่นไหวฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหมจะไม่จะ
Show me show me boy show me show me
มีบอย baby
boy
อย่าตึง
ใหญ่อยู่นะ
อย่า อย่าตึงเลยนะ
ใหญ่อยู่นะ
ชุบ
ขอปิดไปด้วยคำนี้นะคะ
รักคำโตโต
ก็ชอบเธอ